มีคนบอกว่าถ้าอยากรู้จักวิถีชีวิตของคนในเมืองไหน ให้ไปเดินตลาดเมืองนั้น สวัสดีครับ วันนี้เรามาเดินตลาดที่เมืองอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ตลาดแห่งนี้มีชื่อว่า Albert Cuyp Market การเดินทางมาที่นี่อาจใช้ metro ก็ได้ โดยลงที่สถานีดีไป หรือถ้าหากจะเดินมา ตลาดแห่งนี้อยู่ห่างจากสถานีเซ็นทรัลสเตชันประมาณ สาม กิโลเมตร ตลาดนี้เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ ตลาดนี้มีของขายหลายอย่างนะครับ มีทั้งของกิน ชีส ดอกไม้ เสื้อผ้า และอื่นๆอีกมากมาย แต่วันนี้ที่เรามาคือ เราตั้งใจจะมาหาของกินครับ เพราะมีคนบอกว่าอาหารที่นี่อร่อย และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย เมนูแรกที่เราลองคือไก่ย่าง ไก่ที่นี่มีขายหลายแบบนะครับ ทั้งแบบย่างทั้งตัวแบบเป็นชิ้น หรือแบบที่เสิร์ฟมาพร้อมขนมปัง เมนูต่อมาคือ Stroopwafel ที่ตลาดนี้จะมีร้าน Stroopwafel หลายร้าน แต่ร้านที่เก่าแก่และขึ้นชื่อที่สุดในตลาดคือ ร้านรูดี้ Stroopwafel ที่นี่ราคาชิ้นละ สองจุดห้า ยูโร Stroopwafel เป็นขนมท้องถิ่นของชาวดัตช์ เขาจะเป็นเวเฟอร์แผ่นบางๆ สอดไส้ด้วยคาราเมลหอมอร่อยมากๆ อ้อ ใครอยากมาชิม Stroopwafel ของร้านรูดี้ต้องวางแผนกันนิดนึงนะครับ เพราะร้านนี้จะหยุดวันพุธและพฤหัสด้วยครับ เมนูต่อมาคือมินิแพนเค้ก โดยที่นี่เขาจะเป็นแพนเค้กก้อนเล็ก ทำใหม่ร้อนๆ แป้งนุ่ม เสิร์ฟมาพร้อมกับเนยหอมๆ โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งหอมอร่อย หวานกำลังดีเลยครับ กลับมาที่อาหารคาวอีกรอบนะครับ ร้านนี้เป็นซีฟู้ดทอด เมนูเขาก็จะมีทั้งกุ้งทอด ปลาทอด หอยทอด อันนี้เราสั่งเป็นปลาทอดน้ำหนัก ห้าร้อย กรัม ค่าเสียหาย สิบห้า ยูโร ก็จะเป็นปลาชุบแป้งทอดมาอร่อยดีครับ อีกหนึ่งเมนูดังของร้านนี้ และเป็นอาหารท้องถิ่นของเนเธอร์แลนด์ก็คือ ปลา Herring ดอง ที่นี่เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับหอมใหญ่สับและแตงกวาดอง จานนี้ราคา สามจุดห้า ยูโรครับ สำหรับใครที่วางแผนจะอัมสเตอร์ดัม ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองมาเดินตลาดดูนะครับ หรือถ้าใครที่เคยมาแล้ว และมีเมนูไหนอยากแนะนำเพิ่มเติม คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ